ทุกเวลานาทีที่ผ่านไป เราทั้งหลายกำลังทำกรรมใดอยู่ ใช้เวลารวนคิดพินิจดู ยามชีพอยู่หมั่นกระทำสิ่งกรรมดี อายุไขในมนุษย์นี้น้อยนัก อย่าช้าชักจะเกินการสุดแก้ไข เพราะบางคนอาจสิ้นชีพก่อนถึงวัย มรณะภัยนี้ไม่รอให้ต่อรอง เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง เชิญท่านทั้งหลายหมั่นไตร่ตรองยึดพระธรรมมาประคองกับดวงใจ เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภายหน้า เป็นปัญญาบารมีชี้แจ่มใส เพื่อไม่หลงเพลิดเพลินเมื่อเดินไป เชิญท่านทั้งหลายตั้งใจรับสดับฟัง อภิวาทพระไตรรัตน์สวัสดี สงบกายวจีกราบไหว้ พระคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์บิดรมารดานั้นหลากหลาย ขอถ่อมใจน้อมขวัญกตัญญู พระครูปลัดสิทธิกรวรญาโณขอเรียงร้อย ถักทอถ้อยคำธรรมกวีหรู ประกาศธรรมะพระบรมครู กตัญญูบูชาพระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณ พระโสพลวชิราภรณ์ ท่านผู้เป็นประธานโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ อาตมาภาพ ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย โดยวันนี้อาตมาภาพพระครูปลัดสิทธิกรวรญาโณ เจ้าอาวาสวัดเจริญสุข เลขานุการเจ้าคณะอำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ได้มีโอกาสมา อบรมพระธรรมทูต สายต่างประเทศ รุ่นที่ ยี่สิบหก นี้ ก็ นับว่า เป็นโชคดี ที่ได้เข้ามาสู่ณสถานที่ที่โครงการได้จัด อบรมให้ เพราะมีความปลอดภัยอย่างยิ่ง ซึ่งอาตมานั้น เดิมทีอาตมาเนี่ยเป็นพระนักเทศน์ ก็คือไปทั่วประเทศ ก็ยังนึก นึกว่าถ้าเราไม่ได้เข้ามาอบรมในโครงการพระธรรมทูตนี้ ป่านนี้เราคงจะติด โรคโควิด หรืออาจจะมรณภาพไปแล้วก็ได้ เพราะเราไม่รู้จักวิธีป้องกัน ไม่รู้จักแก้ไข เพราะไม่เข้าใจ ในในช่วงนั้นในช่วงต้นเดือนมกราคมกุมภานั้นเรายังไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ กระทั่ง เราได้เห็นประกาศ โครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ เราจึงได้ค้นคว้าดูว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ สิ่งที่น่าสนใจนั้นพอเราได้เข้า มาค้นคว้า ดูหลักสูตรและดูเงื่อนไข ก็ทำให้เรานั้น ตัดสินใจได้ทันทีว่าเราจะขอเข้าอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ เพราะการอบรมนั้น ก็ถือว่าเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า และเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบด้วย แล้วก็มีปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเรื่องนี้ อาตมาภาพนั้น สนใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นน่ะ ในประเทศไทยเนี้ย หรือทั่วโลกก็ว่าได้ มีเยอะแยะมากมายหลายที่ แต่เราไม่รู้ว่าแต่ละที่ แต่ละสำนักนั้น จะปฏิบัติถูกแนว ปฏิบัติถูกหรือไม่ ซึ่งเราไม่เข้าใจ แต่พอ เรารู้ว่ามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยเฉพาะพระธรรมทูตสายต่างประเทศ รุ่นที่สิบหกนี้มีการอบรมพระธรรมมีการอบรมพระวิปัสสนากรรมฐานด้วย เราจึงตัดสินใจได้เข้ามาศึกษา พอเข้ามาศึกษาแล้วเราคิดว่าความรู้ที่เราเคยมีมาก่อนเนี่ยยี่สิบเก้าพรรษา ยี่สิบเก้า ปีที่เรามีมาเนี่ย มันยังน้อยไป มันยังน้อยไปสำหรับการที่เราได้เข้ามาอบรม ในระยะเวลาเพียงสามเดือนเนี่ยเราคิดว่าเราได้มากกว่ายี่สิบเก้าปีที่เราบวชมา เราบวชมายี่สิบเก้าปีเราแทบจะไม่ได้อะไรเลยในในแนวสติปัฏฐานเลยต่างๆ แต่พอมาอบรมเนี่ยโอ้โห เราได้พบพระวิปัสสนาจารย์ พร้อมทั้งมีสอนแนวการปฏิบัติมากมาย จะให้อาตมาพูดให้โยมฟังให้ท่านทั้งหลายฟังในเวลาอันสั้นเพียงน้อยนิดเนี่ยคงไม่หมด อยากจะให้ท่านเนี่ยมีความสนใจในเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน แล้วช่วยอะไรได้บ้าง ยิ่งในสังคมปัจจุบันนี้ ท่านทั้งหลายจะดูตามสื่อต่างๆ พอมีสื่อเกี่ยวกับโรคโควิดบางคนนี่พอรู้ว่าติดโควิดนี่ฆ่าตัวตาย ผูกคอตายกินยาตายโธ่น่าสงสาร เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่คิดถึง เรื่องการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยเราได้ ช่วยได้ยังไง สติปัฏฐานเนี่ย คือ อารมณ์คือการเป็นที่ตั้งของการปฏิบัติเนี่ยมันจะมีอยู่สี่แนวทางด้วยกัน สี่แนวทางมีอะไรบ้าง หนึ่ง กายานุปัสสนาสติปัฏฐานพิจารณากายตอนนี้กายเราเป็นอย่างไร กายเราปกติไหมกายเราไม่ปกติหรือกายเรากำลังคู้เหยียดก้มเงยให้เรามีสติอยู่กับกาย สอง เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานพิจารณาตอนนี้เรามีความเจ็บป่วยหรือว่าปกติหรือว่ามีสุข เพราะเวทนานั้นน่ะเราสามารถที่จะกำหนดได้ อารมณ์สุขเราก็รู้ว่าสุข นะเอาตอนนี้สุขเวทนามันเกิดนะทุกขเวทนาเกิดนะหรือว่าอุเบกขาเฉยๆให้เราตามรู้กำหนด รู้ให้ได้ รู้หนอ จิตตานุปัสสนาตอนนี้จิตเป็นอย่างไรจิตมีราคะมีความกำหนัดมีความใคร่เราก็รู้ รู้ว่าจิตนั้นเป็นอะไร แม้กระทั่งสุดท้ายคือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน กำหนดรู้ธรรมารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในใจของเราเพราะฉะนั้นโยมอย่าเครียดอย่าวิตกกับกังวลต่างๆ ใช้ การเจริญสตินี่แหละสำคัญที่สุดแล้วจะช่วย ให้โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าแม้แต่แนวทางต่างๆหรือว่าอารมณ์ต่างๆที่มันไม่ดีไม่งามที่มันเกิดขึ้นจะช่วยให้เราได้เพราะฉะนั้นอาตมาเนี่ยอยากจะให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย รู้จักแนวทางการปฏิบัติ เราอยู่ในสังคม เราอยากจะอยู่ดีมีสุข เราจะต้องมีแนวทาง แนวทางในที่นี้เขาเรียกว่าแนวทางดำเนินชีวิตมีเก้าข้อด้วยกันเดี๋ยวอาตมาจะเรียงร้อยเป็นทำนองให้โยมฟังว่า ปฏิปทาเก้าข้อนะมีอะไรบ้างอ่ะท่านทั้งหลายตั้งใจฟังดูนะ มนุษย์ เรา นี้ จะมี ความสุขหมดเคราะห์ หมดทุกข์นาวิโยค โศกสาร ดำเนิน ชีวิต ในทิศ ทางการก้าวข้อ ก้าวขั้น ปฏิ ปันธาหนึ่งอยู่ กับพ่อและอยู่กับแม่ ยานตั้ง งอนแง กับพ่อแม่นางยึดหลักปักมาอันกันตานยุตังกราบไหว้ บูชา ช่วยเรือเจือจุลสองต้อง ภาคเพียรเรียนวิชาการ ครูบา อาจารย์ก่อการเกื้อหนุน คุณครู ทุกคนเลิศล้นพระคุณเมตตาการุณ ต่อศิษย์ของตนสามารถ ทายัต ประหยัดอดออมนะจะไม่ ตรมตรอมเพราะความขัดสนประชัน วิบัติ ประหยัด โสพลพ้นความยากจน เป็นคนมั่งมีสีการพนันมันจำพา ย่อยยับนาชีวิตตกอาบโศกเศร้า มองสีไฟไหม้ สิบโหละจรปลอนสิบทีมันก็ ยังดีกว่าการพนัน ยาเสพติดมีพิษ แรงร้ายจันเสพหรือขายโทษร้ายมหันยามบ้า ยาอีมีสา รำพันกฎหมายลงทานยาอันตรายหกจองจำไว้ผูกมิตร ไมตรีกับคน ดีๆไว้ให้ มากลายมีเพื่อนใจจริง ทั้งหญิงทั้งชายคืนเหนือ ล่องใต้ ไม่มีอับจรเจ็ดรู้จักให้จิตใจเอื้องเฟื้อรู้จัก จุนเจือ แก้มผู้ คัดสอน ทำบุญสุนทานเป็นการมงคลละมากน้อยอยู่บนความพอเหมาะพอดีแปดเรื่อง ศีลห้า รักษาให้ครบศีลสองประสบและพบความสุขีศีลการวิบัติ กำจัดราคีชาติหน้า ชาตินี้มีแต่คนบูชาเก้ายา ประมาทว่าหลงเมามัวอย่านึก ว่าตัวจะอยู่คำฟ้าออานิจจังวาตสังขารา ทุกคนเกิดมา กายาพันแพร่เก้าคอเก้าขันจำมันเถิดนา รับรองชีวาจะสุขสดใส ก้าวไปให้มันก้าวขั้นบันได ขออำนวยอวยชัย ให้สมดังเจต จำนง นั้น แรง ก็ในเก้าข้อเนี่ย หวังว่าท่านผู้ฟังทั้งหลาย คงจะนำไปต่อยอดนะ คงจะนำไปประพฤติปฏิบัติข้อหนึ่งต้องมีความกตัญญูรู้คุณใครที่มีความ อุปการะคุณกับเราเนี่ยเราต้องมี ความกตัญญูตอบแทนท่าน สองศึกษาวิชาการ ศึกษาวิชาการเนี่ยเราเป็นชาวไร่ชาวนาก็ต้องศึกษาให้ดีว่าช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้เราจะควรจะทำอะไรทำอย่างไรหรือว่านักเรียนนักศึกษานิสิตต่างๆเนี่ยเราก็ต้องศึกษาวิชาการอย่างนี้เป็นต้นสามก็มัธยัสถ์ไว้เนี่ยถ้าหากว่าเรามัธยัสถ์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกตอนต้นเลยตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเราลองคิดดูว่าเงินทองที่เราใช้ฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายมาเนี่ยถ้าหากว่าเราเก็บไว้เนี่ยเราจะไม่ลำบากเลยนะสุภาษิตไทยท่านกล่าวอยู่บทหนึ่งว่าน้ำไหลหยดทีละน้อยน้ำไหลย้อยทีละหยดไหลหยดไหลย้อยไหลบ่อยๆน้ำก็หมดเหมือนกับการใช้เงินใช้เงินทีละน้อยๆใช้บ่อยๆมันเงินมันก็หมดกว่าจะรู้ว่าเงินนั้นมีค่าก็อีตอนน้ำตามันไหลย้อยไหลหยดเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไว้บ้างไม่ใช่ว่าพอเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาก็ไปเรียกร้องไปขอนู่นขอนี่พอเขาไม่ให้ขึ้นมาก็เสียอกเสียใจต่อว่าต่อขานคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือข้อสามต้องมัธยัสถ์ประหยัดอดออมสี่การพนันมันก็จะพาย่อยยับอย่าไปเล่นจะไปอะไรจะไปติดอะไรมากมายห้ายาเสพติดมันมีพิษแรงร้าย จะเสพหรือขายก็โทษร้ายมหันต์หกก็จงจำไว้ผูกมิตรไมตรีกันไว้ช่วงนี้เราต้องช่วยเหลือเจือจานกันเราจะเห็นพระคุณเจ้าทุกวัดทุกวาเนี่ยนำอาหารข้าวหวานมาแจกจ่ายญาติโยมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีหรือว่าญาติโยมที่มีเราก็ช่วยเหลือเจือจานแบ่งปันกันไปนะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี ก็เจ็ดก็รู้จักให้จิตใจเอื้อเฟื้อรู้จักจุนเจือทำบุญทำบุญสุนทานแปดก็คือเรื่องศีลห้ารักษากันไว้ นะรักษาศีลไว้เพราะศีลเนี่ยจะทำให้เรา มีศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวยศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้รอดนะทำให้เราอยู่รอดได้เพราะศีลนั่นเองนะสีเลนะสุขติยันติจะมีความสุขได้ในสถานที่ที่เราไปก็ได้ก็เพราะมีศีล สีเลนะโภคสัมปทาจะมีโภคะสมบัติมากมายก่ายกองได้ทุกที่ทุกทางก็ต้องเราต้องมีศีลสีเลนะนิพุติงยันติเราจะพ้นจากกิเลสตัณหาต่างๆได้ก็เพราะเราต้องมีศีลนะฮะเพราะฉะนั้นศีลนี่เป็นสิ่งสำคัญข้อสุดท้ายสรุปทั้งหมดเลยที่อาตมาพูดในวันนี้รวบรวมอยู่ในความไม่ประมาทที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเตือนพระภิกษุทั้งหลายปัจจิมโอวาทว่าหันทธานิภิกเวอมันตยามิโอวยะธัมมาสังขาราปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิต อย่าประมาทในวัย อย่าประมาทในสังขารของเรา อย่าประมาทในความไม่มีโรค เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดี เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพในฐานะผู้เข้าอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระโสพลวชิราภรณ์ ท่านประธานผู้บริหารโครงการ พนักงานเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอุปถัมภ์ค้ำชูในครั้งนี้ทุกผู้ทุกนาม ที่ทำให้โครงการ อบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ ยี่สิบหก นี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โดยปราศจาก อุปัตถวันตรายทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นอาตมาภาพในนามผู้เข้าอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจทุกท่าน ขอให้มีความสุขกายสบายใจให้มีโชคมีชัยขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ประทับปกปักรักษาคุ้มครองป้องกัน ก็ขอให้ สิ่งเหล่านั้นมารวมกันเป็นดบะเดชะ เป็นภาวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่งเฉพาะเจาะจงส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ฟังทุกท่านญาติโยมทุกคนมีความสุขกายสบายใจให้มีโชคมีชัยคิดถึงสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกโศกโรคภัยอย่าได้เบียดเบียนบีทาขอเชิญองค์เทพเทวาโปรดเสด็จมาคุ้มครองพระรัตนตรัยเสด็จมาปกป้องขอให้มีความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ